สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับน้องพิมมี่ศรีอีสานกับครอบครัวเนาะค่ะ มื้อนี้น้องพิมมี่สิพาพี่น้องไปเที่ยวงานวัดจ้า งานวัดอยู่เวอร์จิเนียนี่จ้ะพี่น้องค่ะ ขับรถก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นจัดขึ้นเนื่องในวันสงกรานต์ไทยจ้ะพี่น้องค่ะ น้องพิมพ์สิเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะค่ะว่าพี่น้องคนไทยในต่างแดนนะคะ พี่น้องค่ะ อยู่วัดไทยเป็นจั่งใดนะคะ อาหารการกินมีหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะค่ะ ตามมาเบิ่งกันเลยจ้า
โยมเด้อ นั้นญาติโยมที่ ได้เข้ามาถึงวัดป่านาชาติแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเด้อนะ เมื่อจับจ่ายซื้อของเรียบร้อยแล้วก็ไปเก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยก็ ก่อนจะกลับบ้านภาคบ่ายก็จะเริ่มอีกครั้งหนึ่งก็ตอนประมาณ เที่ยงสามสิบนาทีนะภาคภาคบ่ายกับภาคเช้าภาคเช้าก็เรื่องของการ